ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จะพาชมโรงแรมที่พักคืนนี้นะคะ ชื่อโรงแรม Shuhoukaku Kogetsu ค่ะ จะอยู่ริมทะเลสาบ Kawaguchiko นะคะ มาดูห้องพักกัน เดินเข้ามาทีแรกนะคะ เราก็ต้องถอดรองเท้าไว้ด้านนอกก่อนนะ แล้วก็เข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องน้ำนะคะ แยกกับ ห้องอาบน้ำ มาดูฝั่งห้องอาบน้ำกันก่อนนะคะ ด้านนี้ก็มีกระจกมีอะไรให้เรียบร้อยเลย พวกอุปกรณ์มีให้หมดนะคะ พวก cotton bud มีหวีมีอะไรให้เลย ดังนั้นไม่ต้องเตรียมมาก็ได้ ไดร์เป่าผมนะคะ เป็นตัวค่อนข้างใหญ่เลย 1,200 วัตต์นะคะ เป็นแบบไอออนด้วยช่วยที่ทำให้ผมลื่นไม่เสียอะไรประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ฝั่งห้องน้ำนะคะ มองเข้าไปก็จะมีอ่างเล็กๆในสไตล์ญี่ปุ่น มีพวกแชมพูครีมอาบน้ำครีมนวดครบถ้วนนะคะ ไม่ต้องเตรียมมา ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำแยกกันนะคะ ซึ่งห้องน้ำของเขาเราชอบสิ่งนี้มาก นั่นก็คือ ตัวก๊อกน้ำอันนี้นะคะ คือเวลาเรากดชักโครกแล้วเนี่ยมันต้องมีการเติมน้ำใหม่เข้าไป ซึ่งการเติมน้ำใหม่ของเขาจะออกทางก๊อกด้านนี้ เราสามารถล้างมือได้เลยนะคะ ดังนั้นน้ำมันจะไม่เสียเปล่า สามารถใช้น้ำได้แบบคุ้มค่ามากนะคะ ทีนี้เข้าไปดูในห้องกัน อันนี้ก็คือห้องที่เราจะพักกันนะคะ ตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะเซตเป็นโต๊ะไว้ให้ แต่ตอนกลางคืนก็จะมาเปลี่ยนเป็นแบบปูเป็นที่นอนให้เรานะคะ ซึ่ง ด้านนี้ เปิดตู้มานะคะ ก็จะมีเป็นยูกะตะไว้ให้เรียบร้อย ซึ่งเขาก็จะถามว่าเราใส่ไซส์อะไรก็จะเซตเป็นไซส์ SM ไว้ให้นะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นชุดนี้ได้เลย แล้วก็มีทีวี มีโทรศัพท์สามารถเรียก พนักงานได้เลยนะคะ แล้วตอนที่เช็คอินเข้ามาทีแรกเนี่ย พนักงานก็จะทำการชงชา มีขนมอะไรต้อนรับไว้ให้แสดงว่าที่นี่ถือว่าแบบบริการดี แล้วพนักงานพูดภาษาอังกฤษแบบดีงามมากอ่ะ อันนี้ก็คือตู้ที่เขาเก็บฟูกนะคะ ที่กลางคืนจะเอามาปูให้เรานอนนั่นเอง และสุดท้ายไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ ก็คือด้านนู้นเลย ฟูจิซังนั่นเองนะคะ ที่ใจเลือกโรงแรมนี้เพราะว่าเป็นโรงแรมที่สามารถเห็นฟูจิซังได้แบบทุกห้องจริงๆอะ่ะ แล้วเห็นวิวได้แบบเต็มตามากๆนะคะ และที่สำคัญคือเราสามารถเห็นทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกเลย ฝั่งด้านนี้นะคะ จะเป็นฝั่งพระอาทิตย์ตก อันนี้จะถ่ายช่วงบ่ายพระอาทิตย์ก็เลยอยู่ด้านนั้นละ ส่วนตอนเช้าเราจะดูพระอาทิตย์ขึ้นได้จากฝั่งนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่แบบวิวสุดยอดมากจริงๆค่ะ